สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับรีวิวไปเรื่อยนะคะ วันนี้แล้วก็มีซีรีส์เกาหลีมาแนะนำเรื่อง Forecasting Love and Weather หรือชื่อภาษาไทยก็คือ พยากรณ์วันนี้มีรักบางแห่ง ซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์แนวรักโรแมนติก มีจำนวน สิบหก ตอน เรื่องมีอยู่ว่าจินฮยองหรือนางเอกของเรื่อง นางเอกนั้นทำงานเป็นนักพยากรณ์อากาศในกรมอุตุวิทยา เธอนั้นทั้งสวยและเก่งแถมยังเจ้าระเบียบมาก เธอเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานเป็นอย่างมาก วันหนึ่งมีเหตุการณ์สภาพอากาศแปรปรวนทำให้ไม่สามารถคาดเดาได้ ทำให้พนักงานทุกคนต้องมาหารือกัน ทำให้เธอนั้นได้พบกับ อี ซี อู หรือพระเอกของเรื่อง พระเอกนั้นเป็นพนักงานแผนกการรายงานพิเศษของกรมอุตุวิทยา เขานั้นเป็นคนที่ฉลาด และเขามีความสนใจเกี่ยวกับสภาพอากาศเป็นอย่างมาก การคาดเดาของเขาเกี่ยวกับสภาพอากาศนั้นมักจะถูกต้องเสมอ แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้พระเอกต้องเลิกกับแฟนสาวของเขา และเขาก็ได้ถูกส่งตัวมาทำงานเป็นนักพยากรณ์อากาศพิเศษ เป็นเวลาสองอาทิตย์ ซึ่งอยู่ในทีมเดียวกันกับที่นางเอกทำงานอยู่ ประจวบเหมาะกับที่นางเอกจับได้ว่า แฟนที่คบหากันมาถึงสิบปี และกำลังจะแต่งงานด้วยนั้นนอกใจ แฟนของนางเอกนั้นทำงานที่เดียวกันกับเธอ และสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าการเลิกลากันนั้นก็คือ การที่พนักงานทุกคนทั่วทั้งกรมอุตุวิทยา ต่างก็รับรู้และนำเรื่องของเธอนั้นไปพูดกันอย่างสนุกปาก เธอจึงตั้งมั่นกับตนเองว่า จะไม่มีความรักในที่ทำงานอีกเด็ดขาด ขณะเดียวกัน หัวหน้าของนางเอกก็ป่วย จึงทำให้ต้องเกษียณก่อนกำหนด นางเอกจึงได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าแทน และต่อมาทั้งคู่ก็มารู้อีกว่า แฟนเก่าของเขาทั้งสองนั้นคบกัน จากตอนแรกที่นางเอกกับพระเอกเจอกันก็มักจะเป็นคู่กัดกันตลอด แต่พอได้พูดคุยกันทำให้รู้ว่านางเอกกับพระเอกนั้นหัวอกเดียวกัน และพระเอกก็ได้ช่วยงานนางเอกจนทำให้นางเอกถูกหัวหน้าชม จึงทำให้นางเอกเปิดใจคุยกันกับพระเอก จนทั้งคู่ได้ไปกินเหล้าด้วยกันและเกิดกันเลยถึงขั้นมีอะไรกัน แต่แล้วเรื่องทุกอย่างเหมือนจะจบลง แต่ทว่าพระเอกนั้นกลับถูกแต่งตั้งเป็นพนักงานประจำ และได้ย้ายมาประจำอยู่ทีมเดียวกันกับนางเอก บอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ Song Kang นั้นเห็นหน้านิ่งๆ แต่ก็แอบมีความเจ้าเล่ห์ไม่เบา ความแซ่บนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่แผ่วอยู่แล้ว ส่วนเจ้พักของเราก็ไม่น้อยหน้ากันเลย จากตอนแรกที่บอกว่าไม่ชอบ แต่พักหลังๆนี่ก็แอบร้ายอยู่นะ มาเอาใจช่วยกันนะคะว่า ความรักของเขาทั้งสองคนนั้นจะลงเอยและวุ่นวายขนาดไหน ใครที่ชอบซีรีส์แนวนี้ก็ไปติดตามกันต่อได้ในซีรีส์นะคะ